วันนี้เราก็นะมาพบปะพูดคุยกันถึงเรื่องของการเรียนรู้พระเครื่องที่ ถูกต้องนะครับถูกต้องยังไงการเรียนรู้ที่ถูกต้องนั้นมันจะต้องมีความเข้าใจ การที่เราจะเข้าใจว่าวิธีการคัดแยกวิธีการพิจารณาพระเนี่ย มันต้องประกอบด้วยเรื่องของกระบวนการผลิตอันดับหนึ่งเลย หลายๆคนคิดว่าถ้าเราจำพิมพ์ได้เราจำเนื้อได้แล้วเราสามารถที่จะคัดแยกพระแท้พระไม่แท้ได้ อันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะว่าถ้าคุณจำพิมพ์ได้ แต่คุณยังไม่รู้ว่าแต่ละยุคนั้นอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลง นะหลายๆครั้งนะที่เราต้องทะเลาะกันเพราะ เชื่อกันว่า คำพูดของคนขายพระแต่ละคนนั้นน่ะ มีน้ำหนัก นะครับ คือ เนี่ยล่าสุดผมก็ไปฟัง คลิปของอาจารย์เลิฟ อาจารย์เลิฟก็บอกว่า ถ้าเขาจะซื้อพระน่ะ ซื้อไปแล้วขายไม่ได้เขาก็ไม่ซื้อต่อให้มันแท้เถอะนะนี่แหละคือ ความเป็นพ่อค้าครับ พ่อค้าคือการลงทุน นะ แม้ว่าพระที่เขาซื้อไปแล้วอ่ะ จะแท้แต่ว่าถ้าไปส่งลูกค้าไม่ได้อ่ะใครเขาจะเอาเงินมาทิ้งไว้อ่ะ แล้วผลผลตอบแทนของการลงทุนอ่ะ นะเพื่อนๆคิดถึงนะ ลงทุนห้าล้าน ได้กำไรล้านหนึ่งเนี่ยถือว่าคุ้มนะ นะแต่ลงทุนห้าล้านแล้วได้กำไรหมื่น กำไรห้าพันอย่างนั้นอ่ะ มัน มันไม่ถือว่าเป็นการลงทุนละอันนั้นอ่ะมันเป็นความเสี่ยง นะแล้วพระที่สามารถจะเพิ่มมูลค่าได้จริงๆเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าเป็นพระใหม่หรือพระเก่า ใช่ไหม ส่วนใหญ่เลยนะพระเก่านะและการที่จะรู้ว่าพระนั้นเก่าจริงหรือไม่จริงนั้นมันต้องอาศัย ประสบการณ์ความรู้ โอ้ เนี่ยผม <laughs> ผมต้องมีไม้ตียุงเอาไว้อะเพราะตอนนี้ยุงเยอะเลย นะครับ อืม คือเพื่อนๆคิดไหมว่า ระหว่างพระเก่า ที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย กับพระใหม่หลังปี สองพันห้าร้อย เนี่ย อะไรหาง่ายอะไรหายาก นะวันนี้เนี่ยหลายๆคนมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของพระเครื่องมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่า ใน ในพระแต่ละองค์เนี่ย เอกลักษณ์ของความเป็นพระแท้มันบ่งบอก มันบ่งบอกในตัวเองเลยไม่ต้องไปหาใครมาคอยให้คำแนะนำว่าแท้ดูยังไงอะไรคุณสามารถดูเองคุณสามารถที่จะหาคำตอบความเป็นพระแท้ได้ตัวได้ด้วยตัวเอง ไอ้ที่ว่าพิมพ์ถูก พิมพ์มาก่อนเนี่ย คุณโดนเก๊ไปเท่าไหร่ แต่พอคุณมาเริ่มพิจารณาถึงกระบวนการผลิต คุณรู้ว่าพระแบบไหนที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย พระแบบไหนสร้างหลังปี สองพันห้าร้อย ใช่ไหมคุณสามารถจะแยก step ที่หนึ่งได้ละ แล้วก็เข้าสู่ step ที่สองนะบันไดขั้นที่สองของการค้นหาคำตอบของพระแท้นั้นก็คือว่า พระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย ไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะมาทำเป็น พระเก๊ นะครับดังนั้นความคิดเดิมๆอะนะที่เราเชื่อกันว่า พระเก๊ สร้างมาก่อนปี สองพันห้าร้อย นั้นอ่ะ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่คนจะทำพระเก๊ออกมา ใช่ไหมเพราะพระมันขายไม่ได้ วันนี้เราทุก ทุกคนเนี่ยยอมรับความจริงกันนะว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูง และความต้องการเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับกลุ่ม นะ เป็นสินค้าพิเศษนะครับ หา หายากมีน้อยแล้วคนที่จะดูออกก็มีน้อย คุณจะเห็นเลยว่าบริบทของการ ส่งพระประกวดทุกวันนี้เนี่ย พระชุดเบญจภาคีเนี่ย หายาก เพราะกรรมการที่ จะมาตรวจ แล้วก็พิจารณาพระแท้ชุดเบญจภาคีเนี่ย ก็หายาก อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเรารู้กระบวนการผลิต เราจะรู้ว่า พระที่ มีขอบกรอบกระจกมีขั้นบันไดปีกย้อยปีกย้วยเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิม มันเป็นพระถอดพิมพ์เมื่อเป็นพระถอดพิมพ์เพื่อนๆก็ลองพิจารณาต่อไปนะว่าการถอดพิมพ์ออกมาเนี่ยแสดงว่า เป็นการเอาพระต้นแบบ ใช่ไหมเอาของต้นแบบเนี่ยมาทำการกดสร้างแม่พิมพ์เพิ่ม นะครับ และเหนืออื่นใดนะ เหนืออื่นใดก็คือว่าธรรมชาติความเก่า เห็นไหมเมื่อเรารู้ปุ๊บเราสามารถเอาไปเปรียบเทียบธรรมชาติความเก่า เมื่อเปรียบเทียบความเก่าเราต้องมีตัวเปรียบเทียบเขาเรียกว่าตัว indicator นะครับนั่นคือตัวที่ เอาไว้นะเป็นมาตรฐาน ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า พระสมเด็จวัดระฆังนั้นน่ะ รุ่นไหนยังไง นะเราก็ต้องหา สารตั้งต้นไอสารตั้งต้นที่คุณอยากจะมี ง่ายที่สุดเลยก็คือพระของหลวงปู่นาค หลวงปู่นาคสร้างพระมา หลายรุ่น แต่ที่เราต้องเอาตัว ขอสองสี่เก้าห้าเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดเปรียบเทียบ เพราะว่ากระบวนการผลิตของก่อน สองพันห้าร้อย กับหลัง สองพันห้าร้อย มันต่างกัน นี่แหละนี่คือเหตุผล แล้วเมื่อเรารู้ว่าพระหลวงปู่นาคนั้นน่ะเป็นตัว indicator ตัวชี้วัด เราก็สามารถพิจารณาถึงเนื้อหา นะครับว่าสูตรเนื้อที่เป็นสูตรของวัดระฆังสมเด็จโตท่านน่ะ นะท่านสอนลูกศิษย์สายตรงมาให้ทำการสร้างแม่พิมพ์ยังไงหรือแม้กระทั่ง วิชาการลบผงสร้างผงทำยังไง นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ คือวิชาการพระเครื่องอย่างที่นี้เราแนะนำท่านเนี่ย ท่านจะไม่ไปพบเจอที่ไหนหรอก นะครับเพราะอะไรเพราะ ท่านเชื่อฝังใจว่า ต้องไปดูของที่ใครก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่าเขาเป็นปรมาจารย์ด้านพระสมเด็จ นะครับแต่ ท่านไปเรียนรู้แล้วท่านสามารถนำมาใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่แหละคือคำถามว่าเรียนแล้วดูออกบอกได้อธิบายความเป็นพระแท้เท็จได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ อ่านะถ้าทำได้ นั่นแหละถือจะถือว่าเป็นวิชาความรู้ที่แท้จริงแต่ถ้ายังเป็นความเชื่อนะความเชื่อมันไม่สามารถที่จะ ค้นหาข้อเท็จจริงได้ นะครับคุณเชื่อว่า พระแท้ ต้องขายได้ คุณเชื่อว่า พระแท้ต้องอยู่กับคนรวยอยู่กับมหาเศรษฐีคุณเชื่อว่าตลอดชีวิตเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้พระสมเด็จแท้ๆมาแขวนมาบูชา ก็ย่อมแสดงว่า คุณปิดกั้นตัวเองไง อันนี้ ลบล้างความคิดสร้าง mindset ใหม่ขึ้นมาว่า พระแท้ แท้ที่พระ เริ่มจากการพิจารณากระบวนการผลิตของเขาว่าเป็นพระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย หรือเป็นพระที่สร้างหลังปี สองพันห้าร้อย ถ้าคุณคัดแยกอย่างนี้ได้แล้วนะคุณจะเริ่มสนุกและเริ่มเข้าใจนะพอเรารู้ว่าพระสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย เรารู้ว่าสูตรเนื้อหาเป็นยังไงแล้วเรามาทำความเข้าใจถึงความเก่า นะอ้าว อย่างคุณมีพระสมเด็จวัดระฆังร้อยปีเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหมว่า ปัจจุบันเนี่ยปีอะไรอายุการสร้างพระเขากี่ปี เมื่อเรารู้แบบนี้เราเปรียบเทียบได้ พอคุณมีสองสี่เก้าห้าคุณก็จะรู้เลยว่าสองสี่เก้าห้าเนี่ยพระสร้างมาเจ็ดสิบปีเนื้อหาของเขาเป็นยังไงอ่ะคุณก็เอาไปเทียบได้ พอคุณมีสองสี่แปดห้าอินโดจีน คุณก็จะรู้ว่าพระอายุแปดสิบปีเป็นยังไง แล้วพอมาเจออะไรที่มันเก่ากว่า อ่ะพระเก่าร้อยปี มีเอกลักษณ์ยังไงรู้ไหม หนึ่งเลยถ้าเป็นพระที่ อย่างเงี้ย ลงรักแบบนี้ไว้ เขาก็จะมีเอกลักษณ์ อีกอย่างหนึ่งซึ่ง มันต้องอาศัยความชำนาญและ การสังเกต ทำให้เห็นว่า เนื้อหากระบวนการผลิตแบบนี้นะเส้นซุ้มมันโอ้โหมันเป็นแบบนี้นะเนื้อพระเราไม่รู้เราจะต้องพิจารณายังไงแล้วลักเนี่ยนะที่เขามาคุมเนี่ยเออนี่มันลักหรือว่ามันสีโป๊ใช่ไหมเรามาวิเคราะห์พิจารณา เราก็จะได้คำตอบว่าความแท้เท็จมันอยู่ที่ไหน เหนืออื่นใด ที่ผมบอกอะครับ เกศบัวตูมนี้ กับโพบัลลังก์เนี้ย นะ พระสององค์เนี่ย มีความเก่า แต่เหนืออื่นใด เอกลักษณ์เชิงช่าง เอกลักษณ์เชิงช่างคืออะไรพระองค์นี้เนี่ยผมกล้าการันตีได้เลยว่า พิมพ์ทรงแบบนี้เราไม่พบเจอในพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง รุ่นของสมเด็จโต แต่เราพบเจอในพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นของ หลวงปู่นาค ใช่ไหมอ่าในรุ่นของหลวงปู่นาคเขาเอา ไปถอดพิมพ์ แล้วเราก็จะเห็นว่าพระถอดพิมพ์แตกต่างจากพระต้นฉบับ นะครับอ่าสิ่งสิ่งที่เราเห็น ก็คือว่าเชิงช่างเนี่ยเหมือนกัน นี่เป็นเชิงช่างใน ยุคของสมเด็จโต แต่เนี่ยเป็นเชิงช่างในยุค พระพุทธบาทปีลันนะแต่เอกลักษณ์การแกะเส้นซุ้มและองค์พระ เหมือนกัน เห็นไหมเหมือนกับภาพของอาจารย์เฉลิมชัยนะเอกลักษณ์ภาพวาดของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย ไอ้กนก ตัวกนกของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยจะแหลม ผิว นะเห็นไหมเอกลักษณ์ของตัวกนกอาจารย์ถวัลย์ดัชนี จะมีพลัง นะแล้วเราก็จะเห็นเอกลักษณ์ของ ตัวกนกอาจารย์อังคาร กัลยาณพงศ์มีอีกเอกลักษณ์หนึ่ง นะคือถ้าคนเราดู บ่อยๆเห็นบ่อยๆเราจะเข้าใจถึง signature ของผู้สร้างแต่ละท่าน นะครับซึ่ง ความสามารถในการออกแบบเพื่อจะสร้าง ชิ้นงานของแต่ละท่านเนี่ย โอ้โห ยุงเยอะจริงๆเนี่ย คือ ต้องมาให้อาหารยุงด้วย <laughs> เออ สงสัยไม่ไหวแล้วมั้ง อืมนะเดี๋ยวเดี๋ยว ลองลองดูกันนะ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหม เอกลักษณ์ของ ปกโพแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโพบัลลังก์นะครับซึ่ง โพบัลลังก์เนี่ยนะเป็นโพบัลลังก์ที่ เพื่อนๆจะเห็นว่า ถ้าเป็นพระในในชุดของสมเด็จพระจารย์โตหรือว่าชุดหลังๆเนี่ยจะไม่มีบัลลังก์นั่งแบบนี้นะครับ อ่าไอการที่มีบัลลังก์ฐานบัวแบบนี้เนี่ยเราจะพบเห็นในพระชุดของสมเด็จพระพุทธบาทปีลันเท่านั้นเอง เพื่อนๆลองนึกดูนะ เมื่อไม่มีโพบัลลังก์แต่ถ้า เขาเป็นฐาน อ่า เนี่ย เห็นไหมถ้าเป็นฐานเรียบแบบนี้ เอกลักษณ์วงแขน เอกลักษณ์หน้าพระอ่าเห็นไหม เนี่ย เส้นซุ้มเป็นนูนต่ำ เส้นซุ้มนูนต่ำ เนี่ย แล้วที่บอกว่าองค์นี้เก่ากว่าองค์นี้ มันเป็นความจริงหรือเปล่า เห็นไหมมันเป็นความจริงหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่า พระ ที่มีอายุเกินเป็นร้อยปี เพื่อนๆก็จะเห็นว่าการมีเปลือกผิวเนี่ยคือสิ่งที่บ่งบอกมันเหมือนกับสนิมที่เกาะอยู่บน เหล็กบน โลหะนะครับ แต่ แบบนี้เขามีการลงรักปิดทองมาเมื่อลงรักปิดทองมาเราก็จะไม่พบเจอไอ้ เปลือกผิวขึ้นมาแบบนี้แต่สิ่งที่เราเห็นนั้นอะ เราเห็นคืออะไร สิ่งที่เราเห็นคือสภาพของเนื้อพระที่มันกายสภาพมันแห้ง เห็นไหมและแล้วสูตรเนื้อแบบนี้ นะเมื่อเรามีสมเด็จวัดระฆังหลวงปู่นาคเราเทียบเนื้อแบบนี้เราก็จะรู้ว่าเออเฮ้ยมันเป็นสูตรเดียวกันใกล้เคียงกัน เทียบยังไงมาเดี๋ยวดูนะ ดูหลวงปู่นาคองค์ซุ้มกอสักครู่นะครับ เนี่ย นี่คือพระ ของหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้า เห็นไหม ว่านี่สูตรเนื้อผงพุทธคุณ นี่คือพระอายุ
เจ็ดสิบปี
แต่พอเรามาเจอแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นพระอายุร้อยขึ้น ร้อยปีขึ้น เพื่อนจะเห็นแล้วว่า เอ๊ะมันไม่ไม่ชัดเนาะ อือฮึ <laughs> ความแห้งไงความแห้งเสียงก็กังวาน นี่ ร้อยปี กับ เจ็ดสิบปี นะ คือถ้าไม่มีตัวเปรียบเทียบนะเพื่อน เพื่อนก็จะ ไม่เข้าใจอะว่าความเก่าระดับร้อยปีเห็นนะ ความเก่าระดับร้อยปีเนี่ย กับความเก่าระดับเจ็ดสิบปี นะสูตรเนื้อเดียวกัน เมื่อเราเห็นแล้วเรารู้โดยอัตโนมัติว่าอ๋อนี่สูตรของวัดระฆังรู้ได้ยังไงล่ะก็ยังไงพระหลวงปู่นาคเฮ้ยไม่จริงอ่ะหลวงปู่นาคไม่มีอ่ะนะหลังตาแผ่นดินแบบนี้นะวัดระฆังไม่มีสร้างอ๋อ ก็นี่คือความเชื่อไงแต่ความจริงเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับสูตรเนื้อนี้มันเป็นสูตรเนื้อของวัดระฆังจริงๆเห็นไหม อ่ะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์สิครับ ใช่ไหมถ้าคุณยืนการกระต่ายขาเดียวบอกว่า ไม่มีนะถ้าเป็นแบบนี้มันซื้อขายไม่ได้อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะ พระจะซื้อได้หรือซื้อไม่ได้เนี่ย ต้องถามดูก่อนว่า คนขายเนี่ยเขาอยากขายไหมนะแล้วคนซื้อเนี่ย เขาอยากที่จะซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมหลายๆคนบอกว่า พระแท้ต้องขายได้ แต่เพื่อนๆคิดว่า คนที่จะซื้อนะ มีกี่คน นะใช่ไหมคนซื้อคนที่เป็นเจ้าของอ่ะมีได้แค่คนเดียวนะครับ เห็นไหมว่าเมื่อเราเข้าใจสูตรเนื้อแล้ว เราสามารถจะค้นหาได้ว่านี่นะครับนี่คือสูตรเนื้อของวัดระฆัง พระเนื้อผงก็เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเนื้อแก่น้ำมันสีมันจะออกเหลืองออกเขียวใช่ไหมเห็นไหมแต่องค์นี้มันเป็นเนื้อแก่กล้วยแก่ผง สีเขาก็จะออกขาว นะครับ แล้วดูการแห้ง ความเซ็ตตัวของเขาเนี่ย มันเกิดสภาพการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ จัดว่าเป็น องค์ครูที่ดูง่ายใช่ไหม แล้วถ้าเราไปจำพิมพ์อะ เราจำพิมพ์นี้เราจบเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราจำสูตรเนื้อได้ เราเห็นแบบนี้เรา คิดได้เลยไหมว่าพระแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ อายุมันก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบปีอ่ะเพราะว่าเนี่ยคือหลวงปู่นาคแต่พอมาเจอแบบนี้ ปุ๊บ เห็นไหมแบบนี้ปุ๊บสูตรเนื้อมันเก่ากว่า มันแน่นกว่ามันแห้งกว่า นะ เนี่ยแล้วพระแบบนี้ที่ผมบอกอ่ะ โพบัลลังก์แบบนี้เนี่ย เอกลักษณ์ของช่างในยุคของพระพุทธบาทปิลัน นะครับอ่าพระพุทธบาทปิลัน อยู่ในช่วงปี สองพัน สี่ร้อยสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับถามว่าท่านเริ่มสร้างพระตั้งแต่เมื่อไหร่อ่าท่านเริ่มสร้างพระตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็มีบทบทความสันนิษฐานว่า อ่า ยุคแรกที่พระพุทธบาทปิลันสร้างนั้นน่ะ ก็คือในช่วง สองพันสี่ร้อยเจ็ด ตอนที่ได้รับพระราชทานพระยศนะครับเป็นพระพุทธบาทปิลัน นะตำแหน่งพระพุทธบาทปิลัน ท่านก็มีการสร้าง โดยอาราธนาให้ สมเด็จโตนะครับอาจารย์ของท่านเนี่ยเป็นผู้ทำให้อะนะว่างั้นเถอะอ่าเหมือนกับว่าเป็นพระที่สมเด็จโตอ่ะ ท่านทำให้ลูกศิษย์ นะท่านทำให้ลูกศิษย์ แต่ลักษณะของแม่พิมพ์มันต่างกัน ใช่ไหมลักษณะแม่พิมพ์ต่างกัน